วันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม 2023 หัวข้อผู้ดูแล ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ 1 ข้อที่ 24 ถึง 25 กล่าวว่า ครั้นโยเซฟตื่นขึ้นก็กระทำตามคำซึ่งทูตของพระเจ้าสั่งนั้น คือได้รับมารีมาเป็นภรรยา แต่ไม่ได้สมสู่กับเธอจนประสูติบุตรชายแล้ว และโยเซฟเรียกนามของบุตรนั้นว่าเยซู พระคัมภีร์ฉบับมาตรฐานภาษาอังกฤษ ESV แปลข้อนี้ตกไปหน่อยหนึ่ง พระคัมภีร์ฉบับนี้กล่าวว่าโยเซฟไม่รู้จักเธอ เมื่อเขารับมารีมาบ้านเพื่อเป็นภรรยาของตน แน่นอน ความหมายที่แท้จริงของข้อนี้ก็คือว่าเขาไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กัน มารียังเป็นหญิงพรหมจารี เพื่อไม่ให้ใครมีเหตุสงสัยการปฏิสนธิอย่างอัศจรรย์ของพระเยซูแต่นี่เป็นเพียงวิธีการหนึ่งที่โยเซฟแสดงออกในฐานะผู้ดูแลมารีและพระเยซู การที่โยเซฟเข้าพิธีแต่งงานถือเป็นการปกป้องกับมารีและพระเยซูในเรื่องชื่อเสียงและครัวเรือนของเขา โยเซฟปกป้องทั้งสองคนด้วยความรักภายใต้การทรงนำของพระเจ้า และสมควรได้รับเกียรติสำหรับการกระทำนั้นถ้าพูดแบบมนุษย์สิ่งนี้ทำให้ข้าพเจ้าสงสัยเหมือนกันว่าพระเยซูทรงเรียนรู้การดูแลด้วยความรักนั้นจากโยเซฟหรือไม่ นี่คือบิดาคนหนึ่งที่หนุนใจลูกชายของตนให้เป็นคนสุภาพกับคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้คนที่ประสบปัญหา นี่คือบิดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ในการดูแลคนอื่น ด้วยค่าใช้จ่ายของเขาเองและปกป้องทั้งสองคนจากอันตราย แน่นอนเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่เราเห็นพระเยซูทรงทำเพื่อเราเมื่อพระองค์ทรงเติบใหญ่ พระองค์เสด็จมาหาเราซึ่งเป็นคนที่มีบาดแผลเพราะความบาปและเต็มไปด้วยความอาย และพระองค์ทรงทำสิ่งใด พระองค์ทรงมีพระเมตตาต่อเรา พระองค์ทรงสอน ทรงเลี้ยงดู ทรงรักษา ทรงแก้ไข ทรงยกโทษ และทรงเล้าโลมเรา และพระองค์ทรงเอาพระกายของพระองค์มาขวางกั้นระหว่างเรากับอันตรายบนกางเขนพระองค์ทรงทำลายอำนาจของมารและทรงปลดปล่อยเราให้เป็นไทย และเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์ทรงแบ่งปันชีวิตนิรันดร์นั้นกับเรา เราอธิษฐานพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงดูแลข้าพระองค์ทั้งหลาย อาเมน